เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติภายใต้ชื่อ ฉลองราชย์ เจ็ดสิบ ปี เคียงคู่ทรงงาน แปดสิบสี่ พรรษา ราชินีศรีแผ่นดิน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น หก แห่ง กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ที่รวบรวมสรรพวิชาในการศึกษา ค้นคว้า ทดลอง วิจัย วิธีการแก้ปัญหาด้านเกษตรกรรม ที่ครอบคลุมปัญหาเรื่องดิน น้ำ และป่าไม้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาในแต่ละแห่ง ล้วนมีลักษณะปัญหาเฉพาะแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัย เกี่ยวกับสภาพปัญหาของแต่ละแห่งไว้อย่างชัดเจน ดังเช่น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในเขตพื้นที่ภาคใต้ ทรงพบว่าพื้นที่จำนวนมากมีสภาพเป็นพรุ ซึ่งเป็นดินเปรี้ยวและมีคุณภาพต่ำ ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ จึงได้พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อศึกษา ค้นคว้า วิจัย ทดลองและพัฒนาดินอินทรีย์และดินที่มีปัญหาอื่นๆในพื้นที่พรุ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร รวมทั้งแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนาทั้งทางด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ และการเกษตรอุตสาหกรรมที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ภาคใต้ เพื่อให้เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จให้กับพื้นที่อื่นๆ
ศูนย์พิกุลทองก็เป็นหนึ่งในโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศที่หกศูนย์ด้วยกัน หลักๆของโครงการศูนย์พิกุลทองเนี่ยก็พระองค์ท่านก็เน้นให้เราศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อหารูปแบบในการพัฒนาพื้นที่ ดินเปรี้ยวจัดหรือว่าพื้นที่พรุนะคะซึ่งจังหวัดนราธิวาสเองเนี่ยก็จะมีอยู่สองพรุใหญ่ๆก็คือพรุบาเจาะแล้วก็พรุโต๊ะแดงซึ่งพื้นที่พรุเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรได้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็มีน้ำท่วมขังเมื่อประชาชนเนี่ยมีความต้องการที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินเพิ่มขึ้นเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่บริเวณขอบพรุเนี่ยโดยไม่รู้จักวิธีหรือไม่เข้าใจธรรมชาติของพื้นที่เหล่านี้ว่าเป็นยังไงนะคะครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาทรงงานเนี่ยก็ทราบถึงปัญหาของประชาชนเหล่านี้ว่ามีความยากแค้นมีปัญหาในเรื่องของใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้ก็เลยมีพระดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้นเพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ยเพื่อหารูปแบบหรือ วิธีการที่จะพัฒนาให้ประชาชนก็สามารถใช้ประโยชน์บริเวณนี้ได้รวมถึงพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องที่มีปัญหาพวกนี้ด้วยนะคะซึ่งเราก็ได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตั้งแต่เริ่มตั้งศูนย์เนี่ยมาปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการศึกษาเหล่านี้มากกว่า สามร้อย โครงการนะคะ
ด้วยพื้นที่จำนวนมากในจังหวัดนราธิวาสเป็นที่ลุ่มต่ำมีน้ำขังตลอดปี ดินมีคุณภาพต่ำเกษตรกรจำนวนมากไม่มีที่ทำกิน แม้เมื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่หมดแล้วยังยากที่จะใช้ประโยชน์ทางการเกษตรให้ได้ผล ทั้งนี้เนื่องจากดินมีสารประกอบไพไรต์ทำให้เกิดกรดกำมะถัน เมื่อดินแห้งทำให้ดินเปรี้ยวควรปรับปรุงดินให้ดีขึ้น ดังนั้นเห็นสมควรที่จะมีการปรับปรุงพัฒนาโดยให้มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการศึกษาและพัฒนาพื้นที่พรุร่วมกันแบบผสมผสาน และนำผลสำเร็จของโครงการไปเป็นแบบอย่างในการที่จะพัฒนาพื้นที่ดินพรุในโอกาสต่อไป พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีที่ไม่มีเสื่อมคลายและเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงร่วมกับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดงาน ฉลองราชย์เจ็ดสิบปีเคียงคู่ทรงงานแปดสิบสี่พรรษาราชินีศรีแผ่นดิน เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณพระอัจฉริยภาพและพระราชดำริ ที่ได้เอื้อประโยชน์แก่ประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและได้ขยายผลออกไปอย่างกว้างขวางสร้างความสุขอย่างยั่งยืน
กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองราชย์ เจ็ดสิบ ปีเคียงคู่ทรงงาน แปดสิบสี่ พรรษา ราชินีศรีแผ่นดิน เป็นความปลาบปลื้มยิ่งนักที่สำนักงานกปร.จะร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจะจัดงานฉลองราชย์ เจ็ดสิบ ปีเคียงคู่ทรงงาน แปดสิบสี่ พรรษา ราชินีศรีแผ่นดินขึ้น เพราะการจัดงานครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มาจัด แสดงผลงานสนองพระราชดำริ ล้วนแต่สร้างคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากมาย ทั้งนี้จากพระปฐมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองพระองค์ทรงเคียงคู่ประกอบพระราชกรณียกิจทั่วทุกพื้นที่ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงชนชาวไทยเรื่อยมา ถึงแม้หนทางจะยากลำบากสักเพียงใด แต่พระองค์ก็มิได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและย่อท้อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปวงชนชาวไทยให้ดียิ่งขึ้น โดยมิเลือกเชื้อชาติวรรณะ และศาสนา จึงทรงได้รับการขนานนามว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนามาตราบเท่าทุกวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานฉลองราชย์ เจ็ดสิบ ปี เคียงคู่ทรงงาน แปดสิบสี่ พรรษา ราชินีศรีแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้ ขอขอบพระคุณครับ
การจัดงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราก็จะมีการจัดประจำทุกปีนะคะเราจะจัดในชื่องานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการนะคะซึ่งเพื่อที่จะแสดงผลงานในภาพรวมในหนึ่งปีของศูนย์เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะปีนี้เราจัดในชื่องานฉลองราชย์เจ็ดสิบปีเคียงคู่ทรงงานแปดสิบสี่พรรษาราชินีศรีแผ่นดินค่ะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติของทั้งสองพระองค์นะคะแล้วก็ให้ประชาชนที่เข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยได้รับทราบถึง พระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะชาวจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีโครงการ ทั้งด้านดินด้านน้ำแล้วก็ด้านส่งเสริมอาชีพอื่นๆเนี่ย มีอย่างมากมายในจังหวัดนราธิวาสนะคะก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้นำเอาพระราชกรณียกิจต่างๆเหล่านี้มาแสดงภายในงาน
ปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ขยายผลสำเร็จของงานศึกษาทดลองและวิจัยในศูนย์ ซึ่งได้แก่ การจัดทำแปลงสาธิต การฝึกอบรมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมทั้งการส่งเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาไปให้ความรู้แก่เกษตรกร โดยการจัดทำแปลงสาธิตด้านต่างๆ เช่น ด้านการพัฒนาประมง และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อาทิ สาธิตการเลี้ยงปลาในบ่อเลี้ยงที่เหมาะสม นอกจากนั้นยังมีแปลงสาธิตด้านการพัฒนาการเกษตร เช่น แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ แปลงสาธิตการปลูกไม้ผล แปลงสาธิตการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อปลูกข้าว แปลงสาธิตการปลูกน้ำมันปาล์ม แปลงสาธิตการปลูกผักปลอดสารพิษ และแปลงสาธิตอีกมากมาย ล้วนส่งเสริมความรู้และสร้างอาชีพ สำหรับผลสำเร็จจากการพัฒนาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริมีมากมาย อาทิ ผลผลิตทางการเกษตรมีปริมาณเพิ่มขึ้น มีการเลี้ยงเป็ดเทศขุนเพิ่มรายได้ ปรับปรุงพันธุ์สัตว์พื้นเมืองในหมู่บ้านรอบศูนย์และศูนย์สาขา โดยใช้พ่อแม่พันธุ์ดีหรือผสมเทียม มีการส่งเสริมการปลูกพืชผักให้แก่เกษตรกร ปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีหมู่บ้านรอบศูนย์และมีศูนย์สาขา ได้แก่ โครงการสวนยางพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ โครงการพัฒนาหมู่บ้านปีแนมูดอ โครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านโคกอิฐโคกในและยูโย รวมทั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนครศรีธรรมราช